สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้มีคลอดครับพี่น้องครับ นี่ครับ คุณแม่นี่ครับ คลอดแล้วได้หนึ่งตัวนะครับ ผมกำลังมาหันนี่นะครับ นี่ครับ ผมจับออกมาไว้ข้างนอกนะครับ แม่เขากินอาหารอยู่นะครับ นี่ครับ ครับ แต่ว่าสำหรับการคลอดนะครับ แบบนี้อาจจะเป็นการเฮ็ดที่ผิดๆ นะครับ แต่ว่าเฮาก็บ่มีทางเลือกนะครับ เพราะว่าเขาฮ้อง หมู่เขาฮ้อง เขาก็ต้องฮ้องนำนะครับ ว่าผมจะเอาให้อาหารให้กิน กินแต่ว่าบ่หลายนะครับ พอให้เขาหายอยากนะครับ เดี๋ยวเขาจะเครียดนะครับ เอาให้เขากินก่อน เบิ่งจากอันนี้แล้วแม่เขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ดีอยู่ครับ แต่ว่าก็จะถ้ารอเบิ่งว่าเขาจะเป็นแนวใดนะครับ ว่าจะได้จักโตนำ ท้องก็บ่ใหญ่สักเท่าใดนะครับ แต่เขาจะได้คลอด ทีนี้เขาจะบ่มีความเครียดแล้วครับ แต่ว่าถ้าให้อาหารเขาก็อย่าให้หลายนะครับ แต่ว่าสำหรับแม่นี่เขาจะคลอดง่ายนะครับ เขาจะบ่ค่อยมีปัญหาช่วงที่ผ่านมานะครับ แม่นี่ก็จะเป็นแม่สองสายครับ สองสายคือจะเป็นสายนอร์เวย์นะครับ แลนเรสลาดไว้ครับ เต้านมของเขาคือ 15 เต้านะครับ สำหรับแม่นี่ ตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ ก็ตัวค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ก็บ่เล็กบ่ใหญ่ครับ บ่ใหญ่บ่น้อย กำลังดีครับ ครับ ตัวที่สองนะครับ หมูแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละสายพันธุ์นะครับ พี่น้องครับ ใช่ว่าจะไอ้สายนอร์เวย์จะดีสุดนะครับ นอร์เวย์มันก็จะมีข้อเสียของเขาคือกัน แต่ว่าสายอื่นก็จะบ่แม่นว่าจะดีหมดนะครับ แต่ว่าก็แต่ละสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับการดูแลจัดการนะครับ ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยง แล้วก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะครับ ว่ามักสายใด บ่แม่นสายของผมก็จะบ่แม่นว่าสิดีสุดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของคนแต่ละคนที่อยากเลี้ยงนะครับ ครับ ตัวที่สามน่าจะตามมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ หรือ 6 โมงเย็นนะครับ น่าจะคลอดอยู่ ตัวแรกน่าจะอยู่ประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ โดยประมาณ เฮาจะให้คลอดโดยธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ เฮาจะบ่ล้วงคลอด จะล้วงคลอดเฉพาะในกรณีแม่จะคลอดยากนะครับ หรือใช้เวลานาน เฮาจั่งสิซ่อยเขาในการล้วงคลอดนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ เฮาจะได้เจ็ดตัวนะครับพี่น้องครับ ครับ เป็นตัวผู้หกตัวนะครับ เป็นตัวเมียหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นหมูสามสายนะครับ นี่ก็จะมีเห็นว่าจะมีน่องไหลออกมานะครับ แต่ว่าเบิ่งจากท้องเขาก็ยัง ท้องยังบ่ทันแวบอยู่นะครับ ครับพี่น้องครับ ก็น่าจะหมดแล้วเนาะครับ ได้ 13 ชีวิตนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ แต่ว่าท้องผมก็คิดว่ายังน่าสิเป็นรกนะครับ แต่ออกมาหลายเติบแล้วครับ รก 13 ชีวิตนะครับ สวยๆ ครับ บ่เล็กบ่ใหญ่ หุ่นกำลังดีครับ การทดสอบปรับอาหารกับแม่ครั้งแรกเนาะครับ คือแต่ก่อนผมใส่อาหารผสมนะครับ สูตรอาจจะเพี้ยนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาใส่อาหารเม็ดล้วนนะครับพี่น้องครับ ก็เฮ็ดให้การเลี้ยงง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็การดูแล การจัดการง่ายขึ้นกว่าเก่านะครับ กับการจัดการลูกกับแม่ รู้สึกว่าง่ายขึ้นหลายนะครับพี่น้องครับ แข้วเขี้ยวก็ยังบ่ทันได้ตัดนะครับ หางก็บ่ทันได้ตัด เป็นว่ามีแต่ฉีดยาให้อย่างเดียวนะครับ ก็รอมื้ออื่นนะครับ ให้เขากินนมได้ถนัดๆ ก่อนนะครับ ว่ามื้ออื่นจั่งค่อยสิได้มาตัดเขี้ยวนะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อไป ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ